สันเราก็มากินข้าวเที่ยงแต่ว่าเราไม่ได้ห่อข้าวมากินนะ เราก็เลยซื้อลูกชิ้นข้างทางนะ มากินนะท่านอ่ะ
เห็นอะไรนะ ปลา
ขากล้องยอมไม่ได้เอามาบอกของเจ้า
มาก็จะเอาแบบ
เออ เราก็จะพักกินข้าวเที่ยงก่อน
แบตเราจะหมด แบตจะหมดแล้ว
จาร์ด พักกินข้าวเที่ยงนะทุกท่านกินข้าวเที่ยงด้วย ลูกชิ้นนะพี่น้องเพราะว่าเราไม่ได้ห่อข้าวมากิน ก็กะว่าไปหา สักครึ่งวัน ไปไปมามามันเกินครึ่งวันแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลย แวะซื้อ ลูกชิ้นนะข้างทาง พอกินลูกชิ้นเสร็จก็จะเข้าป่านี้เลยป่าข้างหน้าเรานี่
เห็นอะไรนะดูดิ
กินแล้วตาย น้ำล้างมือน้ำแข็งเลย พักกินลูกชิ้นก่อน
ไม่ใช่ โคกนี้เรายังไม่เคยมาสวนมัน
จนมานี่เหรอวะ
อืม
โน่นเราอยู่ตรงโน้นที่เราไปนะ
อืมยังไม่เคยมา
นั่นดิสะ เราไม่เคยขึ้นถึงนี้ อันนี้ก็ได้เห็ดประมาณ ครึ่งกิโล โอ้แต่ว่า
คนเยอะค่ะเขายังไม่ได้นะเมื่อกี้ได้เห็ดเผาะไป
แต่ว่าชาวบ้านนึกว่าไม่มีเยอะเหมือนเดิมนะท่านคนมาหาเห็ด ก็เยอะเท่าเดิมอยู่
อันนี้อร่อยดีไม้ละห้าบาท
เพียบไปโน่นที่ อืม อืมลูกชิ้นก็อร่อยดีเนาะ
ห้าบาท ห้าห้า อันนี้ไม่อร่อย ห้าบาท อันนี้เหรอ เพิ่มสี่ลูกห้าบาท เจ้าอื่นสามแล้ว
ลมมันเย็นดีไม่ต้องเปิดก็ได้พัดลม เงียบสงบเนาะป่านี้เนาะ ไม่มีคนเลย เจอทางบ้านกุสุมานมาหาเห็ดเหมือนกัน
ใช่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  ลูกเนาะ
เขาปลูกมันนี่มันกี่ไร่นะมันกว้างอย่างเลย
มันจะเป็นร้อยๆหรอ
โอ้ร้อยไร่
นี่เหมือนสุดลูกหูลูกตา
ร้อยไร่มันไม่ได้ใหญ่เท่านี้ ร้อยไร่ นิดเดียวเอง เท่าที่ที่ของพี่บ่าวนะตอนนั้นน่ะ นี่น่าจะเกินนี่ น่าจะมีสี่ร้อยห้าร้อย นู่น เราขับรถมาก็เป็นกิโลแล้ว ข้างหลังกล้องนี่ จะเป็นพื้นที่ปลูกมันใหญ่มาก น่าจะเป็นที่เจ้าของเดียวกันนั่นนี่ยาวไปนู่นนะ พื้นที่กว้างขนาดนี้คงจะได้เงินหลายแสนอยู่นี่ พอเก็บผลผลิต ปลูกมันดูเหมือนไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่มันปลูกติดแล้วก็ดูแลหญ้า ใส่ปุ๋ย นิดหน่อย
เอาเรื่องต่อไปแล้ว
ถ้ามันกินลูกใหญ่นะ
ไม่ต้องกินดิ เขากินลูกเรา สิบบาท มาละห้าร้อยกว่า มาละห้าร้อยกว่า ให้เจ้าที่เจ้าทางกินน้ำด้วย
ให้เจ้าที่ก่อนท่านลืม
ให้แล้ว
ให้หรือเปล่า
เออ
จะให้ตอนไหน
นั่นไงกูเดินไปตรงนั้น
มา
ป่าโน้นหรือเปล่าที่เราหา ไม่ใช่ป่าโน้น แต่ตอนนี้เราเห็นรถกระบะจอดเต็มเลยเนี่ย มาละห้าร้อยกว่านะตอนนะ มีแป้งเยอะ ปลูกไปแล้วใช่ไหม ปลูกเก็บเห็ดเผาะไปแล้วเนี่ย เป็นเพาะไผ่เลยแหละ
เข้าป่าหาเห็ดนะพี่น้องเอ้ย ฝากไปที่นี้ทุกท่านสวัสดีครับ